ในส่วนของรางวัลการแจกโชคด้วยอีกหนึ่งคู
โอ้โห
่
จัดเต็มไปเลยครับวันนี้นะครับจุใจกันไปเลยนะฮะ นะครับสี่วงดังนะครับวันนี้นะครับเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วนะสามวงนะครับเหลืออีกหนึ่งวง นะครับจากเพชรบุรีนะวงแดดเดียวนะครับเดี๋ยวเตรียมตัว standby ได้เลย
อ่ะพี่สถิตครับเดี๋ยวให้ทีมเวทีช่วยเปลี่ยนอ่าแบตที่ไมค์ให้หน่อยนะครับผมอ่า
ครับผมอ่าแบตหมดครับ
รบกวนด้วยนะครับรบกวนด้วยนะครับ เมื่อกี้นะครับรถนันทิดาอยู่ทางด้านไหนนะครับรบกวนช่วยเข็นมาด้านหน้าทีเพราะว่าต้องบอกกันเลยนะครับว่า
นะครับ อ่ะ
รถที่เรานำมาแจกนะครับมีในส่วนของเล่มและป้ายทะเบียนด้วย
นะนะฮะใช้ตรงนี้นะครับไม่เกินสิบห้านาที นะครับอดใจรอสักครู่หนึ่ง นะครับ
อ่าเพราะว่าเมื่อกี้พี่ๆขอเวลาเก็บของลงประมาณสิบนาทีนะครับยังไงก็
ครับผม
ฝากในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะครับพูดกันไป
อ่าประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ
พลางๆก่อนนะครับยังไงก็เสาร์หน้าฝากงานด้วยนะครับกับ
ครับผม
งานของครบรอบสิบห้าปีมิตรภาพแห่งการเดินทางนะครับกับอู่เรือคลาสสิกด้วย
อูเรือคลาสสิกนะอาจารย์เบิร์ตนะครับพบกับศิลปินนะครับมอคค่าการ์เด้น
อ่ะ
นะครับ
ไม่ทราบว่าตอนนี้ทีมสตาฟอยู่ไหนครับช่วยเข็นรถนันทิดามา
อ่ะ
มาด้านหน้าเวทีหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม
อ่ะน้อง
อ่ะ
พี่นิวานหน่อยน้องไปเข็นรถไหมพี่นิวหน่อยได้ป่ะน้อง
อ่ะช่วยกันหน่อยอ่ะมาเลยครับ นะอ่ะขอ เคลียร์เวทีแป๊บหนึ่งนะ standby ได้อ้าวไมค์มายังครับ อ่าสำหรับ อา
อ่าไม่ไม่ท่ราบว่าทีมงานคาบุกิอยู่ไหมครับรบกวนช่วยเข็นรถมาด้านหน้าหน่อย
ได้อยู่ข้างข้างนึง
อยู่ทางด้านฝั่งเวทีเลยนะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งรางวัลนะครับโชคเดี๋ยวน้องฝนขึ้นมาด้านบนเวทีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตใช้การ
อ่า
run number นะครับเนื่องจากตอนนี้นะครับยอดบัตรของเรานะครับได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับยอดอยู่ที่เท่าไหร่นะพี่บิว
หกพันกว่า อ่า อ่าหกพันกว่าอ่าคุณเบลบอกมานะครับก็ยินดีด้วยนะสำหรับเพื่อนๆนะฮะมาร่วมกิจกรรมนะสิบห้าปีนะคาบุกิอ้าวมาแล้วรถ นะครับ
ก็เดี๋ยวขอพื้นเดี๋ยวขอเกะกะพี่ๆวงแดดเดียวสักแป๊บหนึ่งนะครับผม
นะ ครับผมอ่า
อ่าก็เอาไงพี่สถิตพี่ปิงพี่บิวเราแจกโชคก่อนไหม
ครับ หก
อ่าสำหรับโชคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับ
one ครับ
สามหนึ่งสี่ Suspension ด้วยนะครับสำหรับโชคนะครับคุณภาพดีๆหนึ่งคู่เลย
ครับผมฝากงานด้วยสามหนึ่งสี่
ครับผม มาเลยครับผมนะฮะสามหนึ่งสี่ครับผม
นะครับอ่ะ
เดี๋ยวช่วงเวลาก่อนที่เราจะจับของรางวัลอยากให้พี่บิวพูดอะไรกับพี่น้องชาว
ครับ
เอ็ม ซี แล้วก็แฟนคลับอาจารย์ไข่มาริโฮน่าณเวลานี้ด้วยครับผมนะฮะ
ขอบขอบคุณอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับผมเอ่อก็ขอขอขอบคุณพิธีกรสุดหล่อสามท่านนะครับ พี่สถิตเอ่อ น้องปิงแล้วก็นิวโซยานะครับที่มาร่วมเป็น
ครับผม
พิธีกรในงานของคาบุกิวันนี้นะครับรู้สึกดีใจมากเลยนะครับวันนี้ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างดีเลยนะครับ เหนื่อยนิดเหนื่อยหน่อย
เตรียมงานมากี่ปีฮะ
เห็น เห็นงานแล้วก็รู้สึกว่าโอเคครับดีใจเลยครับ
ครับผมอ่านี่นะชื่นใจนะ
ครับ
ครับผมตบมือหนึ่งได้ครับคุณเบลเรอสิบห้าปี
ครับขอบคุณครับผมครับ
นะครับคาบุกิไรเดอร์นะฮะ
ครับผมและ
อ่ะ
กับ
ผมเชื่อว่านะครับเวลานี้ที่ทุกท่านรอคอยนะครับกับการจับรางวัลหางบัตรนะครับสำหรับงาน สิบห้า ปีคาบุกิก็กำลังเดินทางมาถึงณ
อ้าว
วินาทีนี้แล้วด้วยนะฮะ
อ่ะ
ชกก่อนไหม
ก็เดี๋ยวตอนนี้เลยนะครับอ่ะต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับ คุณนะครับฝนสามหนึ่งสี่ซับเปชั่นของเรานะครับวันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่ารางวัลหางบัตรนะครับอันนี้เป็นโช้คสามสามศูนย์ตัวใหม่นะครับของสามหนึ่งสี่ซับเปชั่นเป็นตัวที่ราคาแพงที่สุด
ฝน ครับผม ครับ โอ้โห
และยังไม่สามารถนะครับบอกราคาได้
ครับผม
และมีงานดีๆด้วยวันที่สามสิบตุลาคมฝากด้วยนะครับกับงานของสามหนึ่งสี่
อ่าอีกหนึ่งงาน นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเลยพี่สถิตพี่ปิง
ครับผม
เดี๋ยวเปิดโทรศัพท์ run number กันเลยดีกว่า
อ่ารันไปเลยครับ
ครับผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอ
อ่า
นะฮะ
ทีมงานนะครับตากล้องจากเก่งวิดีโอด้วยครับผมนะครับ
ครับผม อ่ะ
โอเค
รันเลยครับ วิดีโอเขาไม่มีจอ ไม่เป็นไรนะฮะ เขาบันทึกเฉยๆนะครับ นะครับผู้โชคดีนะครับค่ำคืนนี้นะครับหางบัตรนะครับเป็นโชคนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอส พี เอ็น นะครับ จาก สามหนึ่งสี่ช็อปนะฮะ นะครับ อ่ะรันไป เจ็ดพัน ไหม เจ็ดพัน แล้วกันเลขกลมๆนะฮะครับผมนะ
ครับผมนะครับ พี่น้องที่อยู่ในค่ำคืนนี้ทั้งหมดร่วม เจ็ดพัน ท่านครับผมนะครับ
นะครับวันนี้
หนึ่งในนั้นคือท่านคือผู้โชคดีในค่ำคืนนี้ครับ
ผู้โชคดี
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับอันนี้เป็นเลขนะครับที่ตั้งไว้แล้วนะครับรันนะครับที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับไปถึงเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับขออนุญาตเลยนะครับพี่บิวกดแจกโชคก่อนเลยครับหนึ่งคู่
ครับผม กดเลยครับ
ครับผม
เริ่มสตาร์ท ผู้โชคดีค่ำคืนนี้นะครับ
ได้แก่หมายเลขผู้ที่ได้รับโชคนะครับจาก เอส พี เอ็น นะครับผมนะครับสามหนึ่งสี่ครับผมนะครับ
มา
หมายเลขสี่ สี่ สี่ เจ็ดคร
สี่สี่สี่เจ็ดนะครับ
ั บ
สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ
เลขนะครับใครที่มีนะครับดู wristband ที่ข้อมือไว้เลยนะครับเลขสี่สี่สี่เจ็ดนะครับผม
ข้อมือครับ
นะ
ข้อมือครับข้อมือครับทุกท่านครับผมนะฮะ
เปิดแฟลชเปิดแฟลชมาเลยครับถ้ามีเปิดแฟลช
เปิดเปิดเลยนะครับดูที่ข้อมือดีๆนะครับว่าท่านได้เป็นผู้โชคดีเลขนั้นไหมถ้ามีแล้วส่งแฟลชมานะครับอ่ะ
ครับผม
แล้วก็พี่เปียกลับบ้านนะครับหมายเต็งบอกรออยู่ข้างเวทีนะมารับธงคืนไปด้วัย
มาเลยคร บ
ส่งเออส่งหลายคนเหลือเกิน
นะครับ
ถูกไหมถูกไหมถ้าถูกวิ่งมาเลยอย่านั่งนะ
สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ
นับเลยครับนับไหมฮะอ่าส่ง
อ่า ไหนอยู่ไหนถ้าท่านไม่มาผมขออนุญาตนับเลย
โอเคโอเคโอเคเห็นแล้วครับผมนะครับสัญญาณแฟลชตรงนั้นครับผมนะครับขอบคุณครับเรียนเชิญครับ
เดินมายัง
อ่ามา
เดินมายังส่งตัวแทนมายัง
ทางนี้ครับผมน้องนิวครับทางนี้ครับมาแล้วฮะมาแล้วฮะมาแล้วฮะ
ครับ อ่าแหวก อ่าแหวกทางเลยครับ
ต้องบอกก่อนเลยนะครับพี่ปิงพิสถิตนะครับสำหรับนะครับโชว์คู่นี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวใหม่ของสามหนึ่งสี่ซึ่งยังไม่ได้โฆษณาอะไรเลย
อ่าขอบคุณมาก ครับ ไม่ ไม่ได้วางขายด้วย
ครับผมผมบอกเลยว่านะครับสามถึงสี่นะครับสร้างโชคมาให้กับพวกเรานะครับทุกตัวนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับแล้วตัวนี้บอกเลยว่าออปชั่นเต็มนะตัวนี้
อันนี้ความความ ความยาวเท่าไหร่ครับน้ำฝนสามสองศูนย์โอ้โหสามสามศูนย์นะครับ
มาเลยครับพี่ขอการเรียนเชิญครับ
มาผู้โชคดีมาเลยครับหมายเลข ทวนเลยครับทวนหมายเลข
โอเคครับผมสี่พัน
เลขนะครับสี่สี่เจ็ดครับผม
จากที่ไหนครับ จากที่ไหนฮะ อยู่ที่ไหนครับ สมุทรสงครามนะครับ อ่ารับเลยครับรับโชคก่อนนะอ่ะ
มารับตรงนี้เลยขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้โชคดีด้วยคร
จากสัมุทรสงครามนะครับ
บ
ความยาวสามสองศูนย์นะ
เรียกได้ว่านะครับนี่เจ้าของแบรนด์มาเองเลยช่วงนี้ใครอยากจะสั่งโชคสามหนึ่งสี่
ครับ
รอแน่นอน สามถึงหก เดือน
ครับผม
โอเคนะครับขอบคุณคุณฝนมากอ้าวต่อไปนะครับขอรบเลยนะครับสำหรับรางวัลใหญ่นะครับ
อ่ะ
เตรียมตัวให้พร้อม
ผู้โชคดีค่ำคืนนี้นะครับรับรางวัลนะครับมอไซค์กลับบ้านไปนะครับในงาน สิบห้า ปีนะคาบุกินะครับไรเดอร์ นะครับท่านต้องอยู่ในงานนี้เท่านั้น นะครับเราจะ อ่ะเดี๋ยว
มา
เดี๋ยวให้
ยินดีด้วยนะครับ
อ่ะอันนี้นะครับผมตั้งเลขไว้ที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งถึงเจ็ดพันนะครับอันนี้เดี๋ยวกล้องถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับอ่ะพี่บิวครับกดเลย
นะครับผมผู้โชคดีในค่ำคืนนี้ได้แก่หมายเลข ห้าเก้าห้าเก้า ครับ
มีไหมครับเลขห้าเก้าห้าเก้าครับผม
ยินดีด้วยนะครับ
มีไหมครับ
ขอบคุณพี่วุฒิ
นะครับแล้วก็เวลานี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่นะครับนำธงของกำปั้นคลาสสิกนะครับมาคืนนะครับติดต่อ พี่เบียร์นะครับพี่เปียร์นะครับทางด้านข้างเวทีทางด้านขวามือของผมได้เลยนะครับ
อ่ะถ้าเกิดไม่มีนะครับผมขออนุญาตนับเลยนะครับห้าเก้าห้าเก้าขออนุญาตนับครั้งที่หนึ่ง
หนึ่ง มีไหมฮะ
ห้าเก้าห้าเก้าขออนุญาตนับครั้งที่
ครั้งที่สอง
สอง
และก็
ห้าเก้า
ห้าเก้าห้าเก้าขออนุญาตนับครั้งที่
เดี๋ยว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 ครับยังอยู่ครับผมนะฮะมาเลยฮะมาเลยครับส่งสัญญาณแฟลชมาด้วยครับพี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่ครับผมโอ้โห
อยู่ครับอยู่ครับขอบคุณครับ
มาครับสุดยอดครับเรียนเชิญครับ
มาเลยครับแสดงตัวตนด้วยครับ นะครับอาทวนหน่อยหมายเลข ห้าเก้าห้าเก้านะ โอ้โหห้าพันห้าร้อยนะครับ เก้าสิบเก้า ห้าเก้านะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ใครได้เมื่อกี้ใครได้ยกมือเลย
ห้าเก้าห้าเก้าโอ้เลขสวยมาก นะครับนี่อ่ะ สตาร์ทรถแล้วอ่ะ
มีไหมครับเมื่อกี้เห็นเดินมาแล้วไม่ใช่อ่าใช่ไหมครับพี่สถิต
เมื่อกี้เห็นเปิดแฟลชอยู่เสื้อขาวอ่ะ
เมื่อกี้เห็นส่งสัญญาณมานะครับผมนะฮะสัญญาณแฟลชทางด้านนู้นนะฮะ
มีไหมฮะมีไหมครับ
อ่ะ
ไม่ไม่น่าจะมีนะฮะ
แสดงว่าเมื่อกี้น่าจะเดินลุกไปฉี่
ครับผม
โอโอเคนะครับขออนุญาตนับครั้งที่หนึ่ง
ครับ ครับผม
ขออนุญาตนับครั้งที่สอง
แล้วก็ห้าเก้าห้าเก้าครั้งที่สามสละ
สาม
ครับผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ
สิทธิ์ครับ อ่า ลันต่อครับ เอ้าสวัสดีพี่เล็กครับครับ
พี่ครับถ้าพี่เปิดแฟลชแล้วมีตัวตนพี่รีบวิ่งมาเลย
ครับผมโอเจเราอีกสักครู่นะครับความสนุกสนานอย่างเต็มรูปแบบกำลังรอพวกท่านอยู่กับ
ยังไงครับ
สนิมสองล้อได้ใช่ไหมทางนั้น
พี่ๆทีมงานแดดเดียวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เล็กนะ
ใช่ไหม
ได้ไหมครับ ถ้าได้ก็รีบมาเลยครับนะ จะได้ไม่เสียเวลานะ อ้าวเอาไงครับนิว
ยังไงก็ถ้าเกิดยังไงก็เดี๋ยวช่วยประชาสัมพันธ์นิดนึงครับผมนะครับสำหรับการจับรางวัลนะครับถือว่าในครับคืนนี้
บิวเอาไงครับ ครับผม อ่าสละสิทธิ์
รางวัลรถจักรยานยนต์คันนี้เป็นรางวัลใหญ่นะครับคืนนี้สำหรับสิบห้าปีคาบุกินะพี่วิวเนาะ
ครับผมอ่ะ รันใหม่ครับรันใหม่
ขออนุญาตรันใหม่ครับผมนะครับเป็นการตัดสินใจจากทีมงานคาบุกิครับ
ครับผม ผู้โชคดีค่ำคืนนี้นะครับ ได้รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปในงาน สิบห้า ปีนะคาบุกิไรเดอร์ได้แก่หมายเลข
อ่ะ ขออนุญาตนะครับพี่บิวกดเลย
หมายเลขผู้โชคดีนะครับคืนนี้ได้แก่หมายเลขสามแปดหนึ่งหนึ่งครับ
สาม หนึ่งหนึ่งสามแปดหนึ่งหนึ่ง แสดงตัวตนได้เลยครับ สามแปด
สามแปดหนึ่งหนึ่งครับพิถิตครับ
ครับผม
สามพันแปดร้อยหนึ่งหนึ่งครับสิบเอ็ดครับผม
อ้าว
ทางโน้นทางโน้นทางโน้นวิ่ง้มาเลย
โอ โอ้
ครับผมนะฮะ
แสดงความยินดีด้วยนะฮะ
โอ้โหนี่สุดยอดนะพิถิตนะผมบอกเลยว่าคาบุกิเนี่ยจัด
อ่ะคุณบิว
ใช่ใช่ไหมเมื่อกี้คาบุกิ
หนักจัดเต็ม
ลงลงข้างล่างไหมฮะ
ใช่ไหมถูกไหม
ส่งมอบข้างล่างครับผม
พิถิตน้องนิววันนี้พี่บอกเลยนะว่างานคาบุกิเนี่ยถือว่าสุดยอดพี่
อ่า ครับ
วันนี้เรามีดนตรีนะครับส่งท้ายพี่น้องเราด้วยเลิก
อ่า
เลิกงานในตีหนึ่งนะพี่นะ
ครับผมอ่ะ
ใครอยากเจอนักร้องสาวสวยจากวงแดดเดียวขอเสียงหน่อยเร็ว
จากเพชรบุรี นะ เดี๋ยวยังไม่พร้อมใช่ไหมอ่าเดี๋ยวละนุ่มรอนุ่มรอนุ่มรอสาวสวย
ผมเชื่อว่านะครับสาวๆนะครับคืนนี้เป็น
ฮะ
เอฟ ซี มือคีย์บอร์ดของวงแดดเดียวอย่างแน่นอนครับ
ฮะ อ่ามาเลยครับผู้โชคดี ข้างล่างเลยมาเลยครับถ่ายภาพเลย ส่งมอบทะเบียนเลยครับป้ายทะเบียนนะครับ
ครับผมขอดู wristband นิดหนึ่งครับน้องปูช่วยดูหน่อยครับน้องปูครับ
wristband เมื่อกี้เลขอะไร
สามแปดหนึ่งหนึ่งครับน้องปู โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมถูกต้อง อ่า ยินดีด้วยนะครับ
อันนี้มาจากที่ไหนครับ
พี่มาจากที่ไหนครับนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งพี่มาจากที่ไหนครับ
จาก ฮะ
ราชบุรี
ราชบุรี เสียงตบมือดังๆด้วยครับจากคุณ
ลูกหมูคลาสสิกบอย
นะนะจากราชบุรี
ครับผมขอบคุณน้องปูครับขอบคุณพี่วุฒิคองเขินครับแล้วก็ขอบคุณคาบุกิครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้โชคดีนะครับลูกหมูคลาสสิกที่ร่วมงานในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผม อ่า
อ่ะก็ในระหว่างที่นะครับรอสัญญาณนะครับจากพี่ๆวงแดดเดียวนะครับยังไงก็
ครับผม
ฝากด้วยสำหรับเสาร์หน้านะครับกับงานของอาจารย์เบิร์ดนะครับอู่เรือคลาสสิกด้วยนะครับฝากด้วยแล้วก็งานวันที่สองพฤษภานะครับมีของส้มกี้ เอส อาร์ สี่ร้อยด้วยฝากด้ว่ย
อาฝากด้วยสำหรับ เอสอาร์
ครับผมนะครับก็
นะครับ
ช่วงนี้นะครับก็ถามว่าเป็นในเรื่องของการจับแจกรางวัลครบแล้วนะครับพี่ถิตเนาะ
ครับผม
แล้วก็อดใจรออีกสักครู่แล้วกันพี่ๆน้องๆของเรานะครับตอนนี้แดดเดียวกำลัง เช็คนิดนึงนะครับเซตนิดนึงครับผมนะครับ
ยาวๆกันไปถึงตีหนึ่งนะครับสำหรับผมนะวันนี้สถิตนะกินดาก็ราชบุรีนะเป็นพิธีกรในงานนี้นะครับขาดตกบกพร่องนะประการใดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับพิธีกรเจนหนึ่งนะครับ
ครับผมสำหรับผมพิธีกรเจนสองครับปิง Possible หรือว่าปิงสับฟาร์มครับผมวันนี้ก็มารับหน้าที่เป็นพิธีกรและมอบความสุขสนานอาจจะมีความรำคาญนิดนึงนะครับยังไงต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ
นะครับอ่ะ
อ่ะก็
นะนิว
ผมเองนะครับ <laughs> ก็ยังไงฝากด้วยนะครับสำหรับเจนสามนะครับงานไหนที่อยากจะได้พิธีกรที่มากกว่าพิธีกรนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่มากกว่าพิธีกรนี่คืออะไรครับ
อ่ะ มีมากความ
คือ
แรงงานต่างด้าวหรือเปล่า
สามารถ <laughs> เอากอดคอหน่อยกอดหน่อยอ่ะเดี๋ยวน้องถ่ายเลย
อ่ะ อ่ะมาพี่ปิงมาทางนี้หน่อยเดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวรอ
อ่ะนานๆนานเจอกัน
ผมบอกเลยว่านะครับทุกงานนะครับผมอยากฝากน้องชายคนนี้กับผมนะครับน้องชายที่มากความสามารถจริงๆนะครับเป็นให้เราทุกอย่างนะครับสำหรับผู้จัดงานนะครับฝากน้องนิว
เดี๋ยวรอ
สุดยอดนะครับ
โซยานคลาสสิกบอ ย
นะฮะนี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะครับอ่ะช่วงนี้นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเขาบอกว่ารออีกแป๊บหนึ่งเอายังไงฝากเดือนกุมภาก่อนละกันนะ
โอเค
โอเคโอเค
ครับสำหรับกุมภาพันธ์เรามีประมาณสี่งานเลย
ครับผมประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ
อ่ะสามงานต้องบอกสามงานพี่ปิง
อ่ะงานแรกเลยครับน้องนิวครับ
วันที่เจ็ดนะครับเจอกันเลือกตั้งนะครับผม
โอเค
เอออ่ะ
โอเค
ใช้สิทธิ์
และเราจะมาเจอกันอีกทีนะครับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับกับงานของพี่วุฒิพี่ป้อมพี่หนึ่งนะครับคองเขินอินเลิฟ
ครับ อ่า
และยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เราจะมาเจอกับงานของป่ากอบเพื่อนเพชรนะครับ
ครับผม
และส่งท้ายเดือนกุมภาพันธ์นะครับกับยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับพี่อ้วนจอมพล meeting ครั้งที่สามด้วย
แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับผมวันที่สิบสองกุมภาพันธ์มีทีมงานบวชด้วยจากผู้ใหญ่เอกครับ
ครับผม
ยังไม่หมดมีหนึ่งงานพี่
ครับผม
โอ้โหมาเลย
ปิง
อ่า
ฝากด้วยสิบสามกุมภาพันธ์นะครับกับทีบัฟนครปฐมนะครับวันศุกร์
นะ ครับผมอ่ะณช่วงโอกาสต่อจากนี้นะครับขอนำท่านมาพบกับศิลปินนะครับผู้มากความสามารถนะครับจากเพชรบุรีนะครับมาเล่นในงาน สิบห้า ปีนะคาบุกิไรเดอร์นะครับณบึงปรีดารีสอร์ทอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับช่วงนี้ส่งมอบให้กับวง
ช่วงนี้ส่งต่อด้านบนเวทีให้กับ วงแดดเดีย
เสียงตบมือดังๆนะครับ
ว